สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาคาเฟ่ที่นครปฐมอีกแล้ว บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นคาเฟ่สไตล์แบบชิคๆเราไปดู โอ้ยค่ะทุกคน เห็นว่าคาเฟ่ชิคๆแบบนี้ แต่เราไม่ได้มาคนเดียวนะ เรามีเพื่อนมาด้วยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูมุมชิคๆในคาเฟ่นี้กัน ไป สำหรับขนมและน้ำที่เราสั่งมากินในวันนี้นะ ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยเมื่อเทียบกับคาเฟ่ร้านอื่นๆ ส่วนเรื่องมุมถ่ายรูปเรามีแนบรูปที่ได้ไว้ให้ดูเหมือนเดิมนะ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่ชิคๆ เดี๋ยวเราจะแปะที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างนะ ยังไงลองมากันดูนะ ไป